สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้กินดีจะพาทำเมี่ยงมดแดงค่ะ นี่เลยค่ะ เราได้มดแดงมาจานนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ซื้อมาถุงละห้าสิบบาท สองถุง วัตถุดิบเครื่องปรุงก็จะมีใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง แล้วก็พริกสดค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปต้มมดแดงกันก่อนค่ะ เราจะต้มเพื่อให้เขาลดความเปรี้ยวลงค่ะ ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ต้มนานๆนะคะเดี๋ยวเราจะต้มให้เดือดสักครู่นะคะ ของเราสำหรับของเราเราชอบเปรี้ยวๆค่ะ กินแล้วจะได้เข้าห้องน้ำทันทีเลย ปิดฝารอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราต้มประมาณห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปเทเอาน้ำออกเอาตัวมดแดงไปทำเมี่ยงมดแดงกันค่ะหอมเปรี้ยวออกมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปกรองเอาแต่มดแดงค่ะ ไปกัน พร้อมแล้วสำหรับมดแดงของเราค่ะ ส่วนวัตถุดิบที่เหลือเดี๋ยวเราไปจัดการหั่นหั่นกันค่ะช่วงนี้ตะไคร้หัวเล็กค่ะ หน้าแรงต่อไปหั่นใบมะกรูดค่ะ หอมแดงค่ะ สั่งหอมแดงได้หอมแขกนะคะ สั่งหอมไทยได้หอมแขกไม่เป็นไรค่ะ หอมเหมือนกันได้เลย ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ วัตถุดิบแต่ละอย่างนะคะ ตอนนี้หลับตาหั่นแล้วนะคะ เริ่มจะร้องไห้แล้วค่ะ หัวสุดท้ายค่ะ แสบตามาก อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องหั่นค่ะ เป็นพริกสดค่ะ หั่นพริกสดเป็นเมล็ด ห้าเม็ด ห้าเม็ด พอแล้ว แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเครื่อง วัตถุดิบในการทำเมี่ยงมดแดงของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปคั่วมดแดงกันค่ะ จัดการเลยค่ะ เราจะคั่วมดแดงให้แห้งนะคะ หลังจากที่ต้มแล้วค่ะ เพื่อเอาน้ำในตัวมดแดงออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นเราจะกินไม่อร่อยค่ะ จะเป็นน้ำๆ เป็นเปรี้ยวๆค่ะ คั่วให้แห้งนะคะ การทำเมี่ยงมดแดงในแต่ละที่ในในแต่ละท้องถิ่นก็จะคล้ายๆกันนะคะ แม้จะไม่เหมือนกันก็ตาม พอเริ่มจะแห้งแล้วเดี๋ยวเราใส่ เกลือกับ ชูรสลงไปค่ะ ชูรสนะคะประมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ หรือตามชอบนะคะไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ แต่เพื่อเพิ่มความอร่อยก็ใส่นิดนึงก็ได้ค่ะ หรือบางคนจะใส่ผงปรุงรสสำเร็จรูปพวกรสดีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ทั้งเกลือและชูรสค่ะเดี๋ยวเราใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือค่ะ ประมาณเกือบช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ผัดคั่วไปเรื่อยๆ จนเขาแห้งค่ะ พอมดแดงเริ่มแห้งแล้วนะคะเราก็จะทิ้งไว้สักครู่ค่ะปิดไฟทิ้งไว้ให้เขาเย็นแล้วเราก็จะไปทำ ขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการคั่วมดแดงนะคะ เขาก็จะมีความฟูขึ้นเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าดึงน้ำออกจากตัวออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดเครื่องเคียงกันต่อเลยค่ะ เรามาทอดเครื่องเคียงกันค่ะ เครื่องเคียงของเราคือพริกแห้งค่ะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟเบาๆ แล้วก็ไม่คั่วไม่ทอดนานด้วยค่ะ เขาเป็นอะไรที่สุกง่าย แล้วก็ไหม้ง่ายเลยค่ะ แค่กระทะร้อนๆเอาลงไปแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เอาแค่พอหอมๆ ต้องขยับตลอดเวลานะคะ ต้องขยับตลอดเวลา เนี่ยแค่นี้เราจะปิดไฟแล้วค่ะ ให้เขาร้อนอยู่ในตัว ให้เขาร้อนจากไฟที่ปิดไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปิดแล้วนะคะ ให้เขาแช่อยู่สักพัก ใช้ความร้อนที่เราปิดไว้ค่ะ ก็จะได้พริกทอดกรอบพอดีค่ะ แล้วก็จะเตรียมภาชนะที่เราถนัดใช้ค่ะ นี่เลยค่ะ กะละมังถ้วยโปรด ใส่มดแดงลงไปเลยค่ะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่พอใจ อ้าว <coughs> เมื่อกี้เข้าใจว่ากดไปแล้ว เมื่อกี้ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วค่ะ อยากร้องไห้ อุตส่าห์ตั้งท่าใส่อย่างดี ที่เราใส่ไปแล้วก็จะมี โมโหตัวเองมากเลยอะหอมแดง ตะไคร้ พริกหั่นนะคะ พริกชี้ฟ้าหั่นแดงๆนี้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเราใส่ลงไปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้กด ไม่ได้กดถ่ายแล้วพูดอยู่คนเดียวนะคะ เสียใจมากเลย ไม่เป็นไรค่ะ เราเห็นทุกอย่างแล้ว ส่วนประกอบ ส่วนผสมทุกอย่างแล้วไม่เป็นไรค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมี่ยงมดแดงของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถาดกันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ หน้าตาเมี่ยงมดแดงของเราค่ะ จัดใส่จานแล้วน่าทานยิ่งขึ้นค่ะสำหรับเมี่ยงมดแดงของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ